สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องน่าสนใจมาก ที่วัดถ้ำสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
สวัสดีค่ะ
ที่นี่เป็นศูนย์รวมศรัทธาเก่าแก่เลย โดยเฉพาะที่มีต่อหลวงพ่อพระชัยเชษฐานะครับ
ใช่ค่ะ องค์พระนี่มีอายุเกือบห้าร้อยปีแล้วนะคะ
โหนานมากจริงๆ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากงานศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ความเชื่อ และก็พวกตำนานต่างๆ ที่เล่าต่อๆกันมานะครับ
ค่ะ เราจะมาดูกันว่าทำไมความผูกพันกับกษัตริย์ล้านช้างในอดีต ถึงยังเหนียวแน่นอยู่ในพื้นที่นี้ได้ ทั้งที่เวลาผ่านไปนานมาก บริบทก็เปลี่ยนไปแล้ว
น่าสนใจมากครับ งั้นเราคงต้องย้อนไปดูเอ่อบริบททางประวัติศาสตร์นิดนึงก่อนไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย อาณาจักรล้านช้างกำลังรุ่งเรืองเลย สมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชท่านก็เอ่อย้ายเมืองหลวงมาเวียงจันทร์ปี สองพันหนึ่งร้อยสาม
อืม ค่ะ แล้วก็ขยายอิทธิพลลงมาทางอีสานตอนบนของไทยปัจจุบันนี้ด้วย
ใช่ครับ ก็เลยเกิดการตั้งบ้านเมือง สร้างวัดวาอารามรวมถึงวัดถ้ำสุวรรณคูหา ที่อยู่ในเขตเทือกเขาภูพานคำนี่แหละครับ
ตัววัดเองก็น่าสนใจนะคะ คือเป็นถ้ำหินปูนธรรมชาติเลย แล้วก็ปรับปรุงให้เป็นเหมือนวิหารนะคะ
อ๋อ ในถ้ำเลย
ใช่ค่ะ เดิมอาจจะเป็นวัดป่าสายอรัญญวาสี แต่ตอนนี้เป็นมหานิกาย แล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้วด้วยค่ะ
ครับ แล้วองค์พระประธานล่ะครับ หลวงพ่อพระชัยเชษฐา
องค์นี้แหละค่ะที่เป็นหัวใจสำคัญเลย เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะคะ ปางนาคปรกเจ็ดเศียร ศิลปะแบบล้านช้างแท้ๆเลยค่ะ
ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่มากค่ะ หน้าตักนี้กว้าง สี่ เมตร สูงตั้ง ห้า เมตรนะคะ เชื่อกันว่าพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชทรงสร้างไว้เองเลยนะ ประมาณปีพศสองพันสิบหก
โอ้โห เกือบห้าร้อยปี แล้วมีหลักฐานอื่นอีกไหมครับ ที่แบบว่าชัดๆเลยว่าพระองค์ท่านเกี่ยวข้องกับวัดนี้จริง
มีค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือมีการค้นพบศิลาจารึกสองหลักในวัดเลย
ๆ จารึกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หลักที่หนึ่งนี้สำคัญสุด มีจารึกสองด้าน ระบุปีพศสองหนึ่งหนึ่งห้า กับ สองหนึ่งสองห้า เนื้อหานี่คือพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช แล้วต่อมาก็คือพระยาสุมังคลาโพธิสัตว์ ท่านทรงอุทิศที่ดินกับผู้คนให้เป็นข้าพระดูแลวัด
อุทิศที่ดิน
ใช่ค่ะ กำหนดเป็นเขตเลยเรียกว่านาจังหัน
นาจังหัน ชื่อแปลกดีครับ มันคืออะไรครับ หมายถึงเขตที่ดินของวัด
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นเขตที่ดินเฉพาะของวัด ใหญ่มากด้วยนะคะ จารึกบอกว่าด้านละพันวา
พันวาสี่ด้านก็
คิดคร่าวๆก็ราวๆ สองพันห้าร้อย ไร่เลยค่ะ
โห สองพันห้าร้อย ไร่ ไม่น้อยเลยนะครับ แสดงว่าวัดสำคัญมากตอนนั้น
สำคัญมากค่ะ แล้วคนที่ทำกินในเขตนาจังหันเนี่ย ก็มีข้อตกลงว่าต้องเอาผลผลิตหนึ่งส่วนในสิบอย่าง อย่างเช่นข้าวหมากพลูมะพร้าว มาถวายวัดเรื่อยๆ
โอ้ เป็นเหมือนค่าเช่าที่หรือการทำบุญ
คล้ายๆแบบนั้นค่ะ แต่ก็มีข้อดีนะ คือคนในเขตนี้จะได้รับการยกเว้น ไม่ต้องไปเป็นทหาร ไม่ต้องเสียภาษีอื่นๆ ให้ทางอาณาจักรด้วย
อ้าว มีสิทธิพิเศษด้วย ได้ยินมาว่าในจารึกมีเอ่อคำสาปด้วยจริงไหมครับ
จริงค่ะ ท้ายจารึกเลย มีข้อความสาปแช่งชัดเจนเลยค่ะว่า ใครก็ตามที่มารุกล้ำเบียดบังผลประโยชน์ของวัด หรือเขตนาจังหันนี้จะมีอันเป็นไป
โห แรงเหมือนกันนะ
จะเชื่อกันว่านี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ธรรมเนียมการถวายผลผลิตให้วัดมันสืบทอดมาได้นานขนาดนี้นะคะ
เออ น่าคิดนะครับ คือแม้เวลาจะผ่านไปนานมาก อาณาจักรล้านช้างก็ล่มสลายไปแล้ว พื้นที่นี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของไทย แต่ความเชื่อเรื่องนี้ยังอยู่
ถูกต้องค่ะ ชาวบ้านแถวนั้นอย่างบ้านนาฝี บ้านนาไก่เขี่ย เขาก็เชื่อว่าสืบเชื้อสายมาจากคนในเขตนาจังหันสมัยก่อนนะคะ
อ๋อ ครับ
เขาก็ยังรักษาธรรมเนียมเอาผลผลิตมาถวายวัดอยู่เรื่อยๆ ส่วนหนึ่งก็คงเพราะความเชื่อ ความเคารพ แล้วก็อาจจะมีความเอ่อความเกรงในคำสาปโบราณอยู่บ้าง
ทำให้พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชก็ยังอยู่ในความทรงจำของคนแถบนั้น
ใช่ค่ะ กลายเป็นเหมือนวีรบุรุษทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นไปเลย แม้ว่าประวัติศาสตร์ชาติกระแสหลักอาจจะได้ไม่พูดถึงท่านมากเท่ากษัตริย์องค์อื่น ๆ ของไทย
เข้าใจเลยครับ อ๋อ แล้วประเพณีบุญข้าวจี่ที่ดัง ๆ ของหนองบัวลำพูนี่เกี่ยวกันไหมครับ
เกี่ยวเลยค่ะ อันนี้เกี่ยวโดยตรงเลย เขาเชื่อกันว่ามันเริ่มจากตอนที่ชาวบ้านเอาผลผลิตจากนาจังหันนี่แหละ มาถวายวัด
ครับ
คือมันเป็นช่วงหน้าหนาวประมาณเดือนสาม สมัยก่อนเดินทางลำบาก มาแล้วอาจจะต้องค้างคืนที่วัด
อ๋อ
ก็เลยเอาข้าวเหนียวมาปั้น แล้วก็จี่ไข่กินกัน แล้วก็แบ่งถวายพระด้วย ก็เลยกลายเป็นประเพณีบุญข้าวจี่ทำต่อๆกันมาทุกปี เดี๋ยวนี้มีทำข้าวจี่ยักษ์ด้วยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว
แสดงว่าทุกวันนี้ความศรัทธาก็ยังเข้มข้นมาก
เข้มข้นมากค่ะ ไม่ใช่แค่คนในพื้นที่นะคะ คนจากที่อื่นก็มากันเยอะ มาไหว้หลวงพ่อพระชัยเชษฐา มาบนบานขอพรเรื่องงาน เรื่องเกษตร โชคลาภ
แล้วก็ได้ผล
ก็หลายคนบอกว่าสมหวังนะคะ ก็กลับมาแก้บนกัน ยิ่งทำให้คนเชื่อมากขึ้นไปอีก แล้วทุกปีช่วงขึ้น สิบสาม สิบสี่ ค่ำเดือนสามเนี่ย จะมีงานใหญ่เลย
งานประจำปี
ใช่ค่ะ เป็นงานบวงสรวงหลวงพ่อ แล้วก็สมโภชศาลหลักเมืองพระเจ้าชัยเชษฐาด้วย คือชื่อศาลหลักเมืองอำเภอสุวรรณคูหาเนี่ย ก็ตั้งตามชื่อท่านเลยนะ
โอ้นี่แสดงถึงการผสมผสานที่น่าสนใจมากนะครับ คือคนก็ยังจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ไทยปัจจุบัน แต่ขณะเดียวกันก็ยังเคารพศรัทธากษัตริย์ล้านช้างในอดีตมาก
ใช่เลยค่ะ มันอยู่ด้วยกันได้อย่างไม่ขัดแย้งเลย เป็นการผสมผสานอัตลักษณ์ที่น่าทึ่งจริง
ๆ ครับผม ฟังแล้วก็เห็นภาพชัดเจนเลย
ๆ ค่ะ เรื่องของหลวงพ่อพระไชยเชษฐาที่วัดถ้ำสุวรรณคูหาเนี่ยก็เลยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆนะคะว่า ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีรากมาจากอาณาจักรเพื่อนบ้านในอดีตเนี่ยมันสามารถดำรงอยู่แล้วก็ปรับตัวเข้ากับความเป็นไทยในปัจจุบัน ได้อย่างกลมกลืนมีความหมาย โดยไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกับประวัติศาสตร์ชาติกระแสหลักเลย
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ
เรื่องนี้ก็ชวนให้เราคิดต่อนะคะว่าเอ๊ะมันยังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ความเชื่อหรืออัตลักษณ์เฉพาะกลุ่มแบบนี้อีกมากน้อยแค่ไหน ที่อาจจะซ่อนตัวอยู่หรือถูกมองข้ามไปภายใต้เรื่องเล่าใหญ่ ๆ ระดับชาติ แล้วเรื่องราวเล็ก ๆ เหล่านั้น มันส่งผลต่อชีวิตความผูกพันของผู้คนในชุมชนต่างๆ ทุกวันนี้อย่างไรบ้าง ก็น่าคิดนะคะ